ค่ะ
ไปดูภารกิจของนักประดาน้ำครับได้มีการลงพื้นที่ทำงานนะครับตามภารกิจปิดดูดอุดนะครับท่อน้ำมันรั่วใต้ทะเลที่จังหวัดระยองครับ กลุ่มนักประดาน้ำนะครับทั้งจากบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนนะครับและนักดำน้ำจากกองทัพเรือก็ร่วมกันดำน้ำนะครับเพื่อลงไปยังจุดที่เกิดเหตุใต้ทะเลที่มีระดับความลึกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรโดยนักดำน้ำแต่ละคนนะครับจะมีการสลับกันขึ้นมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อทำภารกิจปิดดูดอุดท่อน้ำมันที่รั่วนะครับโดยภารกิจแรกที่เริ่มดำเนินการไปเมื่อวันนี้ก็คือการเตรียมที่จะปิดวาล์วทั้งสามตัวแล้วก็เริ่มต้นการดูดน้ำมันออกจากท่อน้ำมันที่ประมาณการไว้ก็ตกค้างประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรและหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหารอยรั่วให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยจะใช้เวลาทำงานร่วมกันประมาณ สิบเอ็ด วันครับ นอกจากนี้นะครับทางด้านของทัพเรือภาคที่หนึ่งครับก็ยังมีร่วมกับศรชลภาคที่หนึ่งมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับบินตรวจสอบทางอากาศและเรือหลวงภูมิพลลาดตระเวนทางน้ำในทะเลระยองก็ตรวจพบว่าเรือบรรทุกน้ำมัน เอ็ม วี Smooth ซี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับคาดว่าน่าจะมีการปล่อยของเสียลงที่ทะเลโดยเจ้าหน้าที่นะครับก็ให้ข้อมูลว่ามีการติดตามเรือสินค้าลำดังกล่าวจากเรดาร์เมื่อพบว่ามีการรายงานในทางลับเข้ามาอาจกระทำความผิดหรือว่าฝ่าฝืนน่านน้ำของไทยจึงมีการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินตรวจสอบครับแล้วก็ไปพบคล้ายกับมีการปล่อยของเสียลงทะเลจริงโดยภาพจากมุมสูงของเราก็พบคราบของเสียนะครับลอยขึ้นมาบนผิวน้ำตามทางที่เรือแล่นและขณะนี้ก็ส่งเป้าเรือสินค้าให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว